ครับสืบเนื่องจากเกิดเหตุวาตภัยขึ้นในหมู่บ้านโคกกลางสามัคคีหมู่ที่ 5 ตำบลกาบเชิงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับให้ก่อให้เกิดความเสียหายขึ้นกับชุมชน จำนวนหลายรายครับวันนี้คณะ ท่านนายอำเภอสุทธิโรจน์ เจริญวัฒนศักดิ์นายอำเภอกาบเชิงพร้อมกับกิ่งกาชาดอำเภอกาบเชิงได้ลงพื้นที่เพื่อ ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและมอบถุงยังชีพ ให้กับชุมชน ผู้ประสบภัยใน หมู่บ้านโคกกลางสามัคคีครับ
กลับจากวัดมา ครับ กำลังให้กรรมการเขารวบรวม ครับผม โดนเหมือนกันแต่ว่า ไม่หนักเท่าไหร่ก็หนัก ส่วนหนักมากก็คือ2 ราย หมดข้างซีกหนึ่ง แต่ว่าผมเอาจุดเดียวเลย
อ๋อ
ไม่อยาก
ไอ้หนักมากคืออยู่ข้างใน
ครับผม เนี่ยอยู่ฝั่งเนี้ยส่วนมากจะเป็นโรงสัตว์เลี้ยงจะหนักมาก โรงสัตว์เลี้ยงจะหนักมากโรงฟางโรงสัตว์เลี้ยงนี่ หมดเลยครับ ปลิวไปหมดเลยครับปลิวหมดเลย
ซึ่งขณะนี้ท่านผู้ใหญ่บ้าน กำลังให้ข้อมูลกับท่านนายอำเภอ นะครับ
ของนางสำราญ ลงทุนทำสร้าง คอกวัวเลยกับโรงฟางหมดไปแต่เฉพาะซื้อ สันไทยมุง50,000หงายมาทางนี้หมดเลย
อันนี้เหรอ
ครับ
เขาอยู่ที่ไหนอยู่ข้างใน
อยู่ตรงนี้ครับใกล้ๆนี่ตรงนี้
อ๋ออยู่ตรงเนี้ย
ครับ อยู่ฝั่งนี้
ขับรถไปดูได้ไหม
ได้ครับแต่ว่ามันต้องไปทาง คลองครับทางคลองแต่ว่าถ้ามันใกล้อยู่ตรงนี้เองครับ
คลอง เดินเข้าไป
เดินไปดูได้ตรงนี้ด้านในแป๊บเดียวครับ
เอามาเอามอบยัง
ซึ่งวันนี้มีทางคณะเจ้าหน้าที่รวมทั้ง ท่านสท.ในพื้นที่เทศบาลตำบลกาบเชิงรวมทั้ง
ประมาณ18เรียงอย่างนี้เลย
แล้วเราก็อยู่ไป รอบ อาหารหาหันหน้าหาหนูก่อน ถ่ายรูปสวย
ครับ เอาทีละคู่ครับทีละคู่ครับ ครับ ครับ
อุ้ยเอาตรากระชากไปข้างหน้าไว้เดี๋ยว
ลาก่อนครับลาครับ
นี้ค่ะ
ครับ
กล้องขยับมาเรื่อย
ครับ ครับ
แน่นอน
ให้
บ่ได้ตามมามาเต้ตามมา
โอ้ยมัดจะปีมุนนี่นะขยับลงมานี่ ค่ะ
ครับ
นายกไม่ยอมดักเลย
ครับ ครับ
ชมค่ะจ้า
ที่ โตโตอู
ยายค่ะ ต้องให้กำลังใจ มีผงชูรสด้วยนะคะคุณยายอย่าทานเยอะ
อย่าทานเยอะผงชูรส คือไม่ใช่ว่ายิ่งอร่อยยิ่งใส่ไม่ใช่นะ
ไหวไหมคะ ไหวไหมคะ
ครับ
เอกสารยังไม่มี
ครับ
เหลืออีกสองราย
อ๋อ
ถือไว้ก่อน ไหนตัวแทนขอตัวแทนมารับตัวแทนของคนที่กำลังไปเอาสำเนาบัตรอยู่ไหนคะ ให้ผู้ใหญ่รับแทนก่อนเนาะ
รับแทนผมด้วย เดี๋ยวรับแทนผม
ช่วยมาช่วยเจ้ามาพี่
มาจะได้มีรูป จะได้มีรูปผู้ประสบภัย ประสบภัยกับเขาด้วย
ไม่ต้องพูด
ค่ะ
พบกันครับ100 กว่าเมตรเลย เกือบถึงหมู่บ้าน ประมาณ ไปเลยครับเหมือนของ ลุงนั่นแหละ แต่ผมไกลกว่า
วัยรุ่นเนาะ วัยรุ่นไปไกลกว่าลุงแล้วเป็นลุงแล้วแก่
ย้ายของนางสาวม้วน สำเนา โรงอะไรครับนี่ อำเภอจะเอาเดี๋ยวนี้
แล้วก็ท่าน เลขาท่านประธานสภาสมาชิกสภา เทศบาล ผู้ใหญ่ผู้ช่วย กิจกาชาดนะครับพี่น้องผู้ประสบภัยนะครับ วันนี้อำเภอร่วมกับกิจกาชาดนะครับ ก็ร่วมกับเทศบาลได้มา ห่วงใยพี่น้องประชาชนก็รีบ นะครับหาสิ่งข้าวของนะครับแล้วก็มีถุงยังชีพ มาดูแล เรียกมาให้กำลังใจกันนะเพราะว่า ในช่วงในห่วง เดือน ที่มีปัญหาก็คือเดือนเหล่านี้แหละนะครับ ตั้งแต่ เมษาพฤษภาเนี่ยช่วงนี้ลมพายุกระโชกแรง ไม่มากับฝนนะครับมันก็จะมาก่อนบ้างมา หรือว่าฝนไม่มีก็ดีนะครับก็จะมา แต่ว่า ทั้งหลายทั้งมวลก็เป็นภัยธรรมชาตินะครับเป็นเหตุสุดวิสัย ที่พี่น้อง นะครับอาจจะได้รับผลกระทบตรงนี้ นะหลายหมู่ก็ไม่โดนนะแต่ว่าโคกกลางเนี่ยอาจจะอยู่ในพื้นที่ร่องลมพัดผ่าน ทำให้มาโดน พวก หลังคาบ้านเรือนเสียหายนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับทางท่านผู้นำเองท่านผู้ใหญ่ผู้ช่วยกรรมการหมู่บ้านก็รีบรายงานอำเภอ นะแล้วก็รีบรายงานเทศบาลนะท่านนายกท่าน รองคณะ สท นำโดยท่านประธานสภาเลขาเนี่ยท่านกำนันเก่าเนี่ยท่านก็รีบมาดูมาช่วยเหลือแก้ไขปัญหา ด้วยความห่วงใยนะครับเราไม่ทิ้งกัน ไม่ทิ้งใครไว้อยู่แล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ย มาครั้งนี้ก็มามีสิ่งของมามอบ ส่วนเรื่องของ โครงสร้างบ้านหลังคาหรือว่าพวกคือพวกแปรหรือ คอกสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเทศบาลนะครับกำลังได้พิจารณา อนุมัติงบประมาณมาซ่อม ตรงนี้ก็ให้พวกเราได้ช่วยตัวเองก่อนนะครับอันไหนที่พอ เอาหลบฝนหลบอะไรก่อนมา ได้ก็ทำไปก่อน แต่ว่าท่านรองว่าไม่เกินอาทิตย์หน้าใช่ไหม
ภายในอาทิตย์นี้ครับ
ภายในอาทิตย์นี้น่าจะเสร็จนะครับ เทศบาลยุคนี้ก็ทำงานเร็ว นี่เขาพาขนกันมาเยอะๆเลยมาดูพี่น้องประชาชนนี่ นะครับเพราะงั้นมีความพวกเราก็ขอให้สบายใจนะว่าผู้ประสบภัยได้รับการดูแลโดยเฉพาะกิ่งกาชาด นะครับ วันนี้มาก็มาให้กำลังใจพวกเรานะครับแม้ว่า พื้นที่ตอนไหนจะไม่โดนนะครับไม่มีได้รับผลกระทบอะไร แต่พื้นที่เราอยู่ห่างไกลแค่ไหนก็จะมาเยี่ยมนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนอีกครั้ง นะก็หลังจากนี้ก็ให้ทางผู้ใหญ่ ผู้ช่วยก็ได้ดูเรื่องเอกสารเนาะ แล้วก็อันไหนที่ซ่อมแซมได้ นะครับก็อาจจะต้องซ่อมแซมไปก่อนใช่ไหมท่านประธาน
ครับผม
ซ่อมแซม ไปก่อนใช้จิตอาสาหรือใช้ กำลังความสามารถเรานะผู้ใหญ่เนาะ
ครับ
ช่วย
เข้ามา
นี่เทศบาลก็เอากระเช้ามาช่วยซ่อมนะ ก็ประสานงานกัน ว่าเทศบาลนี่อยู่ใกล้ชิดกับพวกเราอยู่แล้วนะครับมีรถลามาช้างมีคนด้วย ได้มาช่วยกันนะก็จะทำให้พวกเราได้ กลับคืนสภาพเดิมโดยเร็ว เนาะเดี๋ยวไม่ใช่งั้นก็เดี๋ยวลูกหลานก็เป็นห่วงเป็นไงบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันก็จะทำให้ เดือดร้อนนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็จะ ดูแลเทศบาลเขามี หลักเกณฑ์ในการดูแลก็เรียกว่า ทำให้กลับคืนสภาพเดิมว่าหลังคาไม้ตรงไม้เสียอะไรเขาก็จะ ตีราคาแล้วก็ให้ ชาวบ้านไปซื้อเองเนาะ
ครับ
ไปซื้อเองนะครับ แต่ยังไงได้เงินแน่นอนเพราะงั้นถ้ามีตังค์ตอนนี้ก็ไปซื้อมาทำก่อนได้ <laughs> ถ้าไม่ทำช่วงนี้เดี๋ยวมันมาอีกมันก็ลำบากเรา เนาะ ประมาณนั้นเนาะท่านผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
ขอบคุณมากทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับ
กาชาดมีอะไรพบปะไหม
เหลืออีก สองใบครับ เดี๋ยวของ นายเกียวสำราญสุขเอาสำเนามาครับ
เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเดินไปดู
ท่านมือขวาของเลขา
คอก วัวสักหน่อยเนาะ
ครับ
เออ
สำเนาถูกต้อง
รถไปได้ไหม
ถ้ารถไปตามคันคลองแต่ว่ามันต้อง
ไปได้
ย้อนไปนู่นครับแต่ว่าถ้าเดินลัดตรงนี้ แต่จะเหนื่อยนิดนึงครับถ้าเดินใกล้ใกล้แต่ว่า
ไกล เอารถไปเลย
เดินมันรถไปได้จะโอเคกว่า
เอารถอะไรไปไวกว่า
มีที่กลับรถครับเดี๋ยวขึ้นรถ
มี
ไปตามคันคลอง
ไปมีที่กลับรถอยู่ แต่ว่ามันเหนื่อยนิดหนึ่งไม่เป็นไร
ไปได้อยู่เนาะ
ได้ครับได้
โอเคโอเค เดี๋ยวถ้างั้นไปดู คอกวัวกันหน่อย
พี่ปุ้ม พี่ปุ้ม พี่ปุ้ม
ไป งั้นก็ ลมพัด ทำให้เสียหาย พี่น้องก็เดือดร้อนวันนี้ก็พาคณะได้มาเยี่ยมชมให้กำลังใจ นะ ซึ่ง พื้นที่ตรงนี้ก็10 ปี 20 ปีก็ไม่โดนไม่เคยโดนนะเพิ่งมาปีนี้เจอครับไปดูที่
ครับ
อันนี้ก็ล่องลอยใช่ไหมเนี่ย
ครับนั่นแหละต้นไม้แต่ตรงนี้ไม่ลอย แข็งแรงมากเลยนี่
วันนี้ท่านนายอำเภอสุทธิโรจน์ นายอำเภอกาบเชิงของเรานะครับได้ลงพื้นที่จริงๆลงพื้นที่นาเลยครับมาสำรวจความเสียหาย ซึ่งเป็น อาคารที่
โอ้ถนนแน่นอนมากเลย
ของชาวบ้าน ที่เป็น คอกเลี้ยงสัตว์กับ โรงเก็บฟาง
น้ำ ได้สบายเลยเนาะ
กรณีนี้เสียหายทั้งหลังครับหลังคาเปิดไปทั้งหมดเลย นะครับปลิวว่อนเลยครับ
แก้นายก่อน
อันนี้มาดูร่องรอย ความเสียหายเนาะ ยกมาเป็นชุด ไม่ใช่ว่าคนยกนะครับแรงลม
แรงลมยก
ยกมาเป็นชุดเลยอันตราย
ระวังตะปูนะครับเนี่ย
อันนี้ส่วนของฝั่งทิศ
ครับอันนี้
ตะวันออกครับส่วนฝั่งทิศตะวันตกมันอยู่นี่ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งอยู่ในน้ำ
ที่ พี่น้องได้รับความเสียหาย อันนี้เป็นหลังคาของ
ในน้ำตรงไหน
นั่นอยู่ในสระเลยครับมันขาดมาแล้วมัน
คอกสัตว์
อ๋อ
ตกในน้ำ
ก็คือว่าพื้นที่ส่วนของ
อันนี้ปลิวจากคอกสัตว์เนี่ยข้
ใช่ครับ
พวกนี้
ามหนองข้ามคลองมาเลย
ข้ามสระมาเลยครับ
ข้ามสระ
อ๋อดีละ ไอ้ที่อยู่ในสระนั้นจกออกมาไม่ได้
ไม่ได้ครับยังไม่ได้จบเนี่ยอยู่ประมาณนี้แหละ ส่วนของตัวนี้อันนี้มันมาแค่ครึ่งเดียว
เป็นอาหารปลาไปแล้วใช่ไหม
ระวังตะปูนะครับ
น่าจะเป็นอาหารปลาไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเป็นที่อยู่อาศัยของปลาไปแล้ว เอาไว้สร้างอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ใต้น้ำนั้น เขาเรียกอะไรนะเขาเรียก
ระวังตะปูนะครับ อันนี้เขาให้รถไฟเข้าของเทศบาลมาพุทให้เพื่อจะแต่ว่าไม่ได้ครับรับน้ำหนักไม่ได้
แต่ถ้าเดชะบุญไม่มีวัวไม่มีควายนะทุ่งนาเนี่ยต้อง
ครับเนี่ยมันอยู่ในน้ำ
ระวังลวดน้ำครับ
น้ำฝั่งนี้ยังบ่ย่านเลย
บอก
ผักก็เยอะครับ